อ้าวสวัสดีครับก็ วันนี้มาในยามดึกนะครับเพราะว่า วันนี้ได้สอนเด็กนะครับค่อนข้างเพลียนะครับเพราะว่ามี ก็วันนี้ครับรายการเปิดโลกการศึกษานะครับของผม จะมานำเสนอนะครับในเรื่องที่ว่า เราจะมีเคล็ดลับการศึกษาอย่างไรนะครับให้สำเร็จนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย ปกตินะฮะผมเป็นติวเตอร์นะครับต้องบอกก่อนว่าผมเป็นติวเตอร์แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นครีเอทีฟด้วยนะครับแล้วก็เป็นดีไซเนอร์ด้วยนะครับ การศึกษาเนี่ยทำยังไงให้สำเร็จนะครับคำว่าสำเร็จของแต่ละคนเนี่ยมันก็มีนิยามที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในนิยามของผมเนี่ยความสำเร็จที่ในการศึกษาเนี่ย ก็คือนะครับไม่ใช่การศึกษา เพื่อการแข่งขันนะครับ จะไม่ใช่เน้นเรื่องการแข่งขันมาก แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอ ว่า มนุษย์เราเนี่ยมันเกิดมาแล้วเนี่ย เราต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการศึกษาหรือการเรียนรู้เนี่ยมันจะต้องมาตอบโจทย์ สิ่งที่ มนุษย์เราต้องการครับ ไม่ใช่ว่าไปตอบโจทย์ ใน ระบบหรืออะไรมากมายครับ คือมันต้องมาตอบโจทย์สิ่งที่เราต้องการด้วย ครับนะ แล้วก็ มีเรื่องของสังคมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ นะวันนี้ผมจะมาพูดนะครับ ในเรื่องนี้กันว่าการศึกษายังไงนะครับให้สำเร็จนะครับ เดี๋ยวก็ขอแชร์นิดหนึ่งนะครับขอแชร์สไลด์ แชร์หน้าจอกัน ครับ มาเลยครับ สำหรับผมเนี่ยนะครับการศึกษาเนี่ยนะครับ เราควรจะศึกษาเพื่อเรียนรู้ค้นหาตัวเองนะครับ ไม่ใช่เพื่อการแข่งขันนะครับ นะทำไมผมพูดงี้ครับเพราะว่า หลายๆคนเนี่ย รวมทั้งตัวผมเองด้วยนะครับแล้วก็ เพื่อนๆผมนะหรือว่าน้องผมเนี่ย นะหลายคนเนี่ย เรียนแล้วก็แข่งขันมาตั้งแต่เด็กครับ นะ แข่งขันเนี่ยหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า คือ เรียนความรู้มากมายนะครับทางวิชาการเนี่ยมากมาย หลายๆอย่างนะครับบางทีบางคนไปเรียนหลายๆครู นะครับไปเรียนเยอะนะครับนะ แต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่รู้จักตัวเองนะครับคือไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ย ถนัดอะไรต้องการอะไร นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่า เฮ้ย เกิดมาเพื่ออะไรหรือว่ามันคืออะไรชีวิตคืออะไรเนี่ย อันนี้คือการศึกษาที่ล้มเหลวนะครับคือเราเกิดมาคือเหมือนกับหลงทางไม่รู้จักตัวเองแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเราอยากจะทำอะไรให้ชีวิตเนี่ยมันมีความสุขนะครับ ผมอยากจะเล่าเรื่องนิทานสักเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับเป็นนิทานที่สอนใจเนี่ยดีมาก ก็คือว่า มันมีเรื่องเล่าอยู่อย่างว่า มีม้าอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะครับ คนเลี้ยงม้าเนี่ยก็สอนให้มันวิ่งแข่งครับคือวิ่งกระโดดวิ่งไปเรื่อย เสร็จแล้วเนี่ยนะครับคน เลี้ยงม้าเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ย ม้า เจ้าวิ่งไปข้างหน้านะวิ่งไปเรื่อยนะวิ่งให้เร็วที่สุด อย่าให้ตัวอื่นมันวิ่งทัน นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยม้าตัวนั้นเนี่ยก็ทำตามคำสั่งของ คนเลี้ยงม้าอย่างดีก็คือวิ่งให้เร็วที่สุดเจอม้าตัวไหนเนี่ยเขาก็จะวิ่งแซงข้างหน้าให้ทัน แข่งแข่งไปเรื่อยแซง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 ไป นะครับจนที่ว่าม้าตัวนั้นเนี่ยแซงตัวอื่นไปเนี่ยจนตัวอื่นเนี่ยไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับไม่เห็นหันกลับไปเนี่ยไม่เจอตัวอื่นเลยนะครับ เสร็จแล้วม้าตัวนั้นเนี่ย ก็ไปหยุดที่ข้างหน้าเหวแห่งหนึ่งครับ พอไปหยุดอยู่ข้างหน้าเหวครับมันไม่มีทางไปต่อ นะฮะ ไม่มีทางไปต่อแล้วไงครับ ไอ้ม้าตัวนั้นเนี่ย มันก็เลยยืนงงๆอยู่ที่หน้าเหวต้องถามไปตัวเองว่าเอ๊ะ เราวิ่งมาที่นี่เพื่ออะไร นะครับ นะ สุดท้ายเนี่ย มันไม่รู้ว่า มันจะไปทางไหนต่อเพราะว่าคนเลี้ยงม้าเนี่ยไม่ได้สอนว่า มันสอนมาอย่างเดียวว่าให้วิ่งแข่งวิ่งแข่งครับวิ่งไปข้างหน้าวิ่งวิ่งวิ่งอย่าให้คนตามทันวิ่งไปข้างหน้าให้สุด เสร็จแล้วมันไปเจอเหว มันก็เลยไม่รู้ทำไงครับกระโดดลงเหว ครับเพราะไม่รู้ไปไหนต่อเกิดมาคือปล่อยให้ไปข้างหน้าอย่างเดียวครับ เหวนั้นที่ผมคิดก็คืออะไรเหวนั้นก็คือความล้มเหลวครับความล้มเหลวในชีวิตก็คือเขาจะต้องไปอยู่กับสิ่งที่เขาไม่ชอบตลอดชีวิต ครับโดยที่ ตอนแรกคนเลี้ยงมันก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้บอกครับว่า ถ้าคุณเจอเหวหรือเจอทางตัน คุณจะไปยังไงนะครับแล้วคุณจะเดินไปในเส้นทางไหนที่เป็นของคุณครับก็คือมันก็เปรียบเหมือนการศึกษา ใน บางครอบครัวนะครับที่ เน้นว่าแข่งอย่างเดียวแข่งเดียวแข่งเดียว ที่หนึ่ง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 แต่ ไม่ได้สอน และไม่ได้ให้ เด็กเนี่ยได้เฉลียวใจนะครับว่าเขาเกิดมาเพื่อจะมาทำอะไรในโลกนี้ครับ นะดังนั้นเวลาของเขาก็จะสูญเปล่าครับ นะ เปรียบเทียบกับม้าอีกตัวหนึ่ง ม้าอีกตัวหนึ่งเนี่ยเจ้าของมันบอกว่า เจ้าออกไปสู่โลกกว้างนะเจ้าลองออกไปเรียนรู้ ไปวิ่งไปเที่ยวไปอะไรที่ไหนก็ได้นะฮะในช่วงที่เจ้ายังเป็นเด็ก เสร็จแล้วเมื่อเจอนะครับสถานที่ หรือ อะไรครับหรือ ทุ่งหญ้าที่สวยงามสำหรับเจ้า เจ้าก็ไปอยู่ที่นั่นครับ ม้าตัวนั้นก็สามารถวิ่งไปเรื่อยๆแต่วิ่งไปหลายๆที่ เพื่ออะไรเพื่อไปค้นหาทุ่งหญ้า ที่เหมาะสมกับตัวเองแล้วก็ไปอยู่ที่นั่น ครับ อันนี้ผมก็พูดยาวนะครับจริงๆแล้วทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันหมายความว่ายังไงนะครับ ต่อไปครับเดี๋ยวจะดึกกันซะก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็มีสอนนะครับแต่ว่า วันนี้มันมีไอเดียครับเดี๋ยวอยากจะพูด มาดูอย่างที่สองครับ ก็คือมองหาอาชีพที่ใช่ในอนาคต ครับอันนี้หมายความว่าไงก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ม้าตัวนั้นเนี่ยนะครับวิ่งไปสู่ทุ่งหญ้า ที่มันต้องการที่เหมาะสมกับมันนะครับแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนม้าของมันไปแล้วเนี่ย นะก็เปรียบเสมือนว่ามันค้นพบตัวเองแล้วว่ามันควรจะไปอยู่ในที่ที่ไหนที่มันจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับและเหมาะกับตัวมันเอง ครับเพราะฉะนั้นการศึกษาของเราเนี่ยนะ ผมคิดว่าอันดับหนึ่งเลย คือเราต้องศึกษาเพื่อที่จะมองหาอาชีพที่ใช่ในอนาคตอาชีพที่เราจะไปอยู่กับมันเนี่ย นะเพราะว่า เราจะต้องอยู่กับอาชีพนั้นเนี่ย นะครับหลายปีอย่างผมเชื่อว่าในอย่างน้อยๆเนี่ยเราต้องอยู่เป็น10 ปีขึ้นไปถึงจะเชี่ยวชาญในอาชีพนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่ คุณจะเอาเวลา ที่มีค่าของลูกเนี่ย ไป ใช้ในสิ่งที่เปล่าประโยชน์แต่คุณไม่ได้ไปหามองอาชีพที่เหมาะสมกับเขาครับหลายๆคนเนี่ยนะครับผมถามเด็กผมถามทุกปีแล้วครับ ผมถามทุกปีผมถามว่า โตขึ้นอยากเป็นอะไรจริงๆแล้วผมถามอะไรเพื่ออะไรไม่ได้ถามเพื่อที่ว่าความคิดเขาหรอกว่าเขาอยากเป็นอะไรผมถามเพื่อผมอยากจะรู้ว่าพ่อแม่บอกให้เขาเป็นอะไร นะครับเพราะว่าสิ่งถ้าเด็กเนี่ยเขาไม่รู้หรอกครับว่าเขาอยากจะเป็นอะไรในอนาคตนะเพราะประสบการณ์เขาเนี่ยไม่เพียงพอแต่สิ่งที่เขา ตอบมันนั่นน่ะคือความคิดของพ่อแม่เป็นส่วนใหญ่ผมจะได้รับคำตอบมาว่าเป็นหมอนะครับเป็นหมอแล้วก็อาจจะเป็นวิศวะในบางคน น้อย นะฮะ ซึ่งสองอาชีพเนี่ยมันเป็นอาชีพที่เขาเรียกว่าอาจจะมีรายได้สูงหรือว่าเป็นที่ยอมรับในสังคมไทยหรือว่าอะไรอย่างนี้ นะครับ แต่ผมก็ได้ไปเจอหลายคนนะเป็นเพื่อนผม เขาก็ไปทำเป็นหมอแล้วเขาก็ออกมาก็มีครับหรือเป็นวิศวะเนี่ยแล้วเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นอย่างตัวผมก็เหมือนกันนะครับ ผมเล่าให้ฟังแล้วกันว่า ผมเนี่ยก็โดนใส่ความคิดที่ จะให้เป็นวิศวะถ้าเรียนเลขเก่งหรือจะให้เป็นหมอตั้งแต่เด็กครับ จริงๆแล้วผมก็รู้ตัวเองตั้งแต่เด็กแล้วครับว่าผมไม่น่าจะใช่วิศวะหรือว่าไม่ใช่หมอ นะครับ แต่ในเมื่อ ครอบครัวเขาพูดทุกวันเขาพูดทุกวันเนี่ยความคิดของคนเราเนี่ยเมื่อพอมีคนมาพูดมาบอกทุกวันเนี่ย มันก็จะไปในทางนั้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเด็กเนี่ยไม่มีประสบการณ์มากพอหรอกที่จะคิดเองได้ครับก็จะไปตามพ่อแม่ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับผมเห็นเพื่อนผมหลายคน บางคนตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นวิศวะแล้วนะครับก็ไปทำอาหารบ้างก็ ไปเป็นครูไปเป็นติวเตอร์อะไรก็มีหรือ บางคนเนี่ยผันตัวไปทำขนมเป็นทำเบเกอรี่นะครับหรือไปทำเกษตรก็มี นะครับเพราะว่า เขาเพิ่งมาค้นพบตัวเองตอนที่ เอาอายุเยอะแล้วก็มีครับ แต่ว่าเป็นวิศวะแท้ๆเนี่ยที่ผมเห็นนะ มีไม่กี่คนครับที่เกิดมาแล้วเพื่อเป็นวิศวะแท้ๆครับอันนี้ผมก็แชร์นี่ ส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนสายนะครับมีประมาณสักผมว่าครึ่งๆเลยนะเปลี่ยนสายเนี่ย นะครับเพราะว่า เขาไม่ได้ ค้นหาตัวเองครับ ถึงแม้ว่าบางผมแชร์นิดหนึ่งครับบางคนเนี่ย ไปอยู่วิศวะไปเรียนวิศวะ โทรคมนาคมเพื่อนผมแต่เปลี่ยนสายไปเป็นคอมพิวเตอร์เพียบเลยครับ นะ ตอนนี้ก็แชร์นะครับหรือว่าเป็นหมอเนี่ยเรียนหมอเนี่ยแล้วก็ไม่ได้เป็นหมอก็มีครับ เพราะฉะนั้น ยิ่งเด็กรุ่นใหม่เนี่ยผมเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขา อยู่ในโลกของ อะไรอินเทอร์เน็ตนะข้อมูลทั้งหลายแหล่มากมายเนี่ยมันสามารถค้นหาได้ไม่เหมือนสมัยในยุคผมนะเป็น Gen Y นะ Gen X ไอ้ Gen Y ครับก็ไม่ค่อยมี ข้อมูลนะครับอาจารย์แนะแนวเขาก็ไม่ได้บอกเราว่าเราจะต้องเรียนอะไรยังไงก็บอกแค่ที่เขารู้เขาก็ไม่รู้เหมือนกับเรานะครับนะเพราะว่าข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันยังไม่เผยแพร่เยอะขนาดนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่า ให้เด็กเขาค้นหาตัวเองครับให้เขาไปเจออะไรหลายๆอย่าง ครับแล้วสุดท้ายเนี่ย เขาจะเจออาชีพในอนาคตของเขา แต่ประเด็นสำคัญที่ คุณจะให้เขามีเวลาค้นหาตัวเองได้เนี่ย มันอยู่ที่อะไรครับอาจจะไปดูกัน นะไปดูข้อที่3นะครับ หัวข้อที่3เนี่ยต่อจากหัวข้อที่แล้วนะครับก็คือเวลาคือต้นทุนของการศึกษา นะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีเวลาเท่ากัน นะครับเกิดคือเวลามันไม่เท่ากันหรอกจริงๆมันไม่เท่ากันเพราะว่า คนเรามันจะตายเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้บางคนอายุ20ก็ตายแล้วบางคน70นะแต่ถ้าผมพูดว่าใน1วันเนี่ยทุกคนมีเวลาเท่ากันถูกไหมครับ ผมเปรียบเทียบว่าคนสองคนเนี่ย คนหนึ่งใช้เวลาเนี่ยนะครับไปทำเรื่องไร้สาระครับหรือผิดทางอีกคนหนึ่งเนี่ยใช้เวลาไปเพื่อ ในการค้นหาตัวเอง เพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ย ผมคิดว่าเด็กๆเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ว่างที่สุดนะครับเขาว่างที่สุดแล้วครับเพราะว่าเขาไม่ต้องรับผิดชอบไม่ต้องหาเงินหาทอง นะครับเขาก็มีหน้าที่แค่เรียนกินเล่นนะครับ นะแต่ การเรียนเนี่ยผมเห็นปัจจุบันเนี่ย เด็กที่ผม คุกคีอยู่เนี่ย ก็เรียนมากกว่าปกติบางที7วันเนี่ยก็เรียนหมดเลย7วันครับ ผมก็เลยมานั่งคิดว่าจริงๆไม่ได้นั่งคิดหรอกครับจริงๆผมก็รู้อยู่ว่า เวลาเนี่ยมันสำคัญ มันไม่จำเป็นหรอกครับว่าต้องเรียนเยอะมากมายนะครับแต่ ถ้าคุณอยากจะให้ลูกคุณเจอตัวเองนะคุณต้องให้เวลาเขา นะครับเวลาเนี่ย มันจะเป็นตัวที่ให้เด็ก คิดได้หรือว่า คุณอาจจะต้อง พาเขาไปหากิจกรรม ที่นอกเหนือจากการเรียนวิชาการบ้าง เพื่อให้เขาเนี่ยไปค้นพบตัวเองว่าเฮ้ยเขาอยากจะทำอะไรคุณไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องพาไปเรียนคอร์สนั้นคอร์สนี้อะไรหรอก ครับแต่ว่า คุณอาจจะแค่ว่า ให้เขา ดูหนังก็ได้นะครับดูหนังเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ค้นพบตัวเองได้กัน แต่ดูหนังแล้วต้องดู เรื่องที่มันมีสาระนะครับ อย่างเช่นคุณอยากจะให้ลูกคุณเป็นหมอคุณก็ลองให้ดูหนังเกี่ยวกับหมอดู อยากให้ลูกคุณเป็นครูเนี่ยไม่ต้องรู้ไม่ต้องไปดูแล้วเพราะอยู่กับครูตลอด อยากให้คุณเป็นลูกคุณเป็น วิศวกรหรือว่าเป็นช่างอะไรคุณก็หาหนังให้เขาดูนะครับ อันนี้มันก็เป็นไอเดียอีกอย่างหนึ่งหรือคุณอาจจะพาเขาไปเนี่ย ครับไปดู แหล่งอาชีพพวกนี้ก็ได้ครับว่าเฮ้ยเขาอยากจะเป็นอะไรครับ อย่างผมเนี่ย ผมก็ขอแชร์นะครับคือผมไม่รู้หรอกครับว่าวิศวกรคืออะไรนะครับผมมารู้อีกทีตอนผมเรียนแล้วนะครับว่ามันคือช่าง ครับแต่ถ้าเกิดผมมีเวลาตอนที่ผมเรียนตอนเรียนผมก็เหมือนเด็กทั่วๆไป คือพ่อแม่ก็ให้เรียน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 ให้เก่งเรียนให้ได้ที่หนึ่งเรียนให้อะไรอย่างเงี้ย ครับแต่เราไม่ได้มีเวลาไปค้นหาตัวเองมากขึ้นมา แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมรู้จักตัวเองตั้งแต่ผมยังเด็กแล้วว่าผมเนี่ยชอบทางศิลปะและการดีไซน์ครับ แต่บังเอิญที่ว่าผมดันไปเรียนเก่งหลายๆด้านนะครับทั้ง เรียนคณิตเรียนพวกสายวิทย์เนี่ยผมก็เรียนเก่งครับสายศิลป์เนี่ยผมก็ไปดีครับผมก็มีจริงมีกีฬาด้วยครับแต่กีฬาเนี่ยผมโดนตัดไปตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าผมไปประสบอุบัติเหตุครับ นะที่เข่าครับ เพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยคือต้นทุนชีวิต ผมจะบอกว่าผมค้นพบตัวเองก็เพราะว่าตอนผมเด็กๆผมมีเวลาครับ นะทำให้ผมเนี่ยไปนู่นไปนี่แล้วผมก็รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วผมชอบทางด้านไหน ครับแต่ว่าด้วยครอบครัวเราตีกรอบ นะเราก็เลยต้องไปทางด้านนั้นตรงนี้มันเป็นประสบการณ์ที่ผมอยากจะแชร์นะครับแต่บางคนเนี่ยเขาไม่รู้หรอกครับว่า ไอ้สิ่งที่เขาคิดว่ามัน ไปไกลๆเนี่ยจริงๆพอไปแล้วมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดนะครับ มันไม่ได้สวยหรูถ้าคุณไม่ได้ชอบไม่ได้รักมันเนี่ยมันจะเป็นนรกนะครับ นะแล้วคุณก็จะเสียเวลามาก นะที่ คุณอาจจะ คือมันไม่ใช่คุณหรอกแต่ลูกคุณนะน่าจะเสียใจว่าเขาไม่ได้ค้นหาตัวเองตั้งแต่แรกเขาเสียเวลาไปเยอะ สุดท้ายพอเขาไปทำอาชีพที่เขาไม่ได้คิดเองเนี่ยคือพ่อแม่คิดให้เนี่ย สุดท้ายคือ เขาจะอยู่กับมันไม่ได้ยาว ซึ่งผมก็เจอเยอะนะครับที่เป็นแบบเนี้ย ครับเพราะทุกคนเนี่ย มันมีกรรมมาไม่เหมือนกันนะครับมันมีอาชีพที่มันมีสิ่งที่เขาต้องไปทำอยู่ ในชาตินี้นะครับสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ย ยังไงก็หนีไม่พ้นถ้าเขาจะต้องไปทำอาชีพไหนเดี๋ยวเขาก็ต้องเบนไปอาชีพนั้นนะครับแต่ว่าคนที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพนั้นๆได้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะต้องไปเจอทางได้ไวครับการที่เขาจะเจอทางได้ไวเนี่ย มันก็ต้องมีเวลาให้เขาค้นหาตัวเอง ครับหรือว่าพาเขาไปเปิดประสบการณ์ต่างๆซึ่งมันเยอะแยะมากมายนะครับในปัจจุบัน นะ เราก็มาดูต่อนะครับหัวข้อต่อไป นะก็คือว่า ค้นพบตัวเองให้เร็วที่สุด จากความผิดพลาดก็เหมือนกับที่ผมบอกนะครับ ยิ่งเราค้นพบตัวเองได้เร็วขึ้นเท่าไหร่ความสำเร็จมันก็ยิ่งไวเท่านั้นนะครับถ้ามันไม่มีอะไรมาขวางกั้น นะครับไม่มีกรรมเร็วขวางกั้น นะ แต่นี้เขาบอกว่าค้นพบตัวเองให้เร็วที่สุดจากความผิดพลาดหมายความไงก็คือว่า บางครั้งเนี่ย ครับเราไปลองนู่นลองนี่อะไรอย่าง นะ แรกๆเนี่ยมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ มันอาจจะเกิดความผิดพลาด นะครับ มันผิดพลาด จริงๆครับบางทีผิดพลาดมากๆเลย แต่เราอย่าไปว่าอย่าไปด่าลูกหรืออะไรเงี้ยครับ นะ ถ้าเขาสามารถที่จะก้าวข้ามความผิดพลาดในเรื่องนั้นได้เช่นบางคนเนี่ย โดน ว่าโดนอะไรก็แล้วว่าเฮ้ยทำไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกทำไปก็ไม่ดีทำอะไร แต่เขายังทำนะครับหรือเขาผิดพลาดแล้วเขายังทำเขายังลองเขายัง สู้นะครับอดทนยังฝ่าฟัน แสดงว่าเรื่องนั้นแหละครับที่เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ถ้าเกิดเขาผิดพลาดหรือเขาล้มเหลว ครับ เขาก็ต้องเลิกไปแล้วแหละนะเพราะมันไม่ได้ชอบสิ่งนั้นจริงๆ แต่ถ้าคนที่มันเกิดมาแล้วมี passion และมีกิเลสนั่นแหละ passion คือกิเลส หรือมีความชอบในสิ่งนั้นจริงๆนะ ต่อให้เขาผิดพลาดต่อให้เขาล้มเหลวต่อให้เขาโดนอะไรมามากมายโดนก้อนหินโดนอะไร เขาก็จะสู้ไปในทางนั้นเรื่อยๆ นะ จนเขาเนี่ย สามารถก้าวผ่านขึ้นมาเป็น ต้นๆนะครับเบอร์ต้นๆได้ครับหรือเขาสามารถที่จะ เอาเป็นว่าสุดๆไปในทางนั้นได้แล้วนะครับนะ หรือเขาก็จะพยายามไปในทางนั้นและเอาตัวรอดไปได้ครับนะเพราะฉะนั้น การให้เด็กผิดพลาดให้ไวที่สุด ก็จะค้นพบตัวเองได้ยิ่งเร็วที่สุด เพราะยิ่ง เด็กเขาสามผิดแล้วเขาก้าวข้ามแล้วเขาลงมือทำต่อนั่นแสดงว่าเขาเจอทางที่ใช่แล้ว ครับ แต่คนเราเนี่ยมันก็ต้องมีผิดพลาดในหลายๆทางก่อนจึงไปพบทางที่ใช่ ครับหรือบางคน โชคดีไปเจอเลยอันนี้ลูกคุณก็โชคดีไปพยายามสังเกตครับว่าเขาเนี่ยจะไปในทางไหน ครับ เราก็ไปดูต่อนะครับหัวข้อสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณธรรมกตัญญูทำให้สำเร็จโอ้อันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่า ผมสังเกตมาหลายคนแล้วนะครับ บางคนเขาไม่รู้อย่างผมไปคุยกับปราชญ์ชาวบ้านเนี่ย เขายังไม่รู้เลยว่า ความสำเร็จเกิดจากคุณธรรมนะครับ แล้วก็ต้องมีความกตัญญู นะครับคนไหนที่เรามีพระคุณกับเราแล้วมีคุณธรรม มีเลี้ยงดูเราคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะ ถ้าเราเลี้ยงดูท่านตอบนะ ว่าเรา ทำดีกับท่านอย่างเงี้ย นั่นก็จะเป็น สิ่งที่ทำให้สำเร็จครับนะอันนี้ก็ ผมก็เห็นมาเยอะแล้วนะครับว่าคนไหนที่ ให้เงินให้ทองนะครับไม่เที่ยวทอดทิ้งพ่อแม่เนี่ย ยิ่งทำให้ประสบความสำเร็จได้ไวครับ คนที่มีคุณธรรมเนี่ย นะก็มักจะ ทำธุรกิจประสบความสำเร็จครับความซื่อสัตย์ นะครับโอเคนะครับวันนี้รายการเปิดโลกการศึกษาก็ ขอให้คำแนะนำนี้ครับแล้วก็ เดี๋ยว สำหรับ นะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองท่านใดนะครับที่อยากจะคุยอยากจะปรึกษาเรื่องลูกก็สามารถปรึกษาได้นะครับ ก็ยินดีนะครับเพราะว่า ช่วงหลังๆเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมสอนอย่างเดียวนะครับ ในช่วงหลังเนี่ยผมก็อยากมาแชร์มุมมองต่างๆที่ผมได้พบได้เจอแล้วก็ประสบการณ์ชีวิต แล้วก็เพื่อนๆผมนะครับที่เขาประสบความสำเร็จ นะ เป็นยังไงครับ เดี๋ยววันหลังก็อาจจะมาเล่าให้ฟังครับแล้วก็ ข้อสอบนะครับ นี่ ถ้าใครคิดว่าทำไม่ได้นะครับหรือว่าข้อไหนที่ สงสัยแล้วก็ ถามผมได้ถ้ามีเวลาผมก็จะทำคลิปให้ครับเอาวันนี้ขอจบ นะครับรายการเพียงเท่านี้ครับมาพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ